สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกท่านทุกบ้านค่ะ มื้อนี้ Orthwanwaan เฮ็ดวุ้นออกมาเป็นแนวนี้จ้ะพี่น้อง อยากให้มันออกลายๆค่ะพี่น้อง มันก็เลยลายสมใจซะ มันบ่แบ่งสั้นได้เลยจ้ะพี่น้องจ้านางใจฮ้อน นางฟ้าวเทลง สั้นแรกมันยังบ่ทันแข็งอยู่ <laughs> สั้นที่สองนางก็ฟ้าวนำลงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อือฮึ ใจอยากให้มันลายออกมาลายๆเหมือนลายหินอ่อนประมาณนั้นนะจ้ะ คิดว่ามันแปลกๆดี อืมจ้ะพี่น้อง กะแข็งแล้วค่ะ แข็งแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ากะทิ กะทิเป็นกะทิทำแกงนะจ๊ะ เออได้ใส่กะทิทำแกง บ่บ่คิดว่าหน้ามันจะมันขนาดนี้ค่ะ เพราะว่ากะทิทำแกงมันจะแตกมันเลยไหม เรื่องใดเนาะ กะบ่สันทัดเรื่อง เรื่องกะทิปานใดค่ะพี่น้อง ต้องบอกว่า Orthwanwaan เฮ็ด อ่า ขนมหวานเฮ็ดหยังก็ว่าไปตามเรื่องค่ะพี่น้อง คือเฮ็ดไปตามเรื่องตามราวค่ะ ถ้าโชคดีมันก็งามค่ะ โชคร้ายก็ <laughs> จ้ะ กะมื้อนี้ก็อ่ามื้อมื้อกี้นี่แคะเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะนางนางลายลายงามอยู่จ้ะนี่ตัวนี้ แคะเบิ่งแล้วจ้ะงามอยู่เด้อืมนางสิไปวัดนางก็เลยสรรหาแนวนาง อันคิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยพู้นแหม เบิ่งตัวนี้จ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นซ้อนกัน อัน เขาฮ้องว่าหยังคะไอ้ไอ้ชั้นแรกอะเพิ่นลอยโตขึ้นข้างในใจกลาง ชั้นที่สอง <laughs> เป็นไปตามวาดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปตามเรื่องตามราวพี่น้องเอ้ย จ้ะคันว่าจั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องค่ะที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan มาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยได้อยู่บ้านนำแด แล้วก็ อ่าคันอยู่บ้านก็อยู่แค่อ่าสามมื้อจั่งซี้นะค่ะแล้วก็เฮ็ดงานค่ะ แล้วก็แล่นไป อั่น พู้นล่ะค่ะแล่นไป หา เอาทางวัดทางวาพู้นล่ะจ้ะจ้าก็ไป หาเข้าศีลนำหมู่เพิ่นจ้าไปรักษาศีลตามที่โอกาสอำนวยเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกบ้านที่บ่ค่อยได้ไปแวะหานะคะ แต่คันเห็นผ่านตาบ้านใดก็แวะหาแวะทักทายอยู่จ้ะ ก็อย่าเครียดอย่าขมกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ก็ จั่งใดก็ Orthwanwaan ก็แล่นไปเที่ยวหาบ้านหมู่คือเก่านั่นแหละจ้าเนาะคันมีเวลานะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะ Orthwanwaan เห็นว่ามันแปลกดีซันเดะเดี๋ยวนี้อือหือ วุ้นลายหินอ่อนพี่น้องจ้าโอ้ย ต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วยจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ